เป็นธรรมดาเนาะสังขารคนเนาะแม่เนาะ นี่ไงเคยเศร้าไว้ซามาละมันป่าขอพึ่งใบบุญ ป่าปืมมาเสียงในพระคุณ ปราปืมมาเสียงในพระคุณจะภาพใจบุญไปลองอทุนทำทาน อาหารละหวานเขาไม่เกี่ยงอาหารละหวานเขาไม่เกี่ยงก็ยังเครื่องอิ่มสุขสำราญพี่น้องญาติที่มาร่วมงานสุขสันต์สำราญและม่วนซึ้งหมู่แซวมาถึงแล้วหมอลำก่อนยุคใหม่มาถึงแล้วหมอลำก่อนยุคใหม่น้ำสมัยก็ได้เอาโผงน้ำก็ได้จัดไทยไปข้อนี้ละบออีสาวซาจะเด็ดมีละบออีสาวซาจะเด็ดน้ำชายาแต่เป็ดแกงปั่นเล็กาสิทธิ์คนละพระจารย์ครู่กำกึ่งสิทธิ์คนละพระจารย์ครู่กำกึ่งฟังไปเหิงปีน้องสีเฮลามองมันจริง หญิงลูกตุงบานปลาละจอนขาดที่ดอนมันอาหางาโพสีตูดมาขอสอนละใบบุญเลยงาดอกเดยายเอ๋ยดอกเดยายเอ๋ยยายเอ๋ยสงสารลูกกำพร้ากำพร้าได้บ้าดองโดละ หนูจะมาคำสอนพ่อแม่หนูจะมาคำสอนพ่อแม่เพราะจะดูแลน้องน้องผู้คน บางวาลานุก็ต้องสับสน บางวาลานุก็ต้องสับสนเพราะน้องได้คนละขาดสนสิ้นดีคนโตขอพี่ให้ช่วยคนโตขอพี่ให้ช่วยคนกลางล้มป่วยเข้ารอนโรงพยาบาลคนเล็กนี่ก็น่าสงสารต้องมาตกงานพอน้ำท่วมกทมคำขอแม่ก่อนขาดใจรับปากได้ไหมแม่ให้ใจฝืดคอลำบากจากบ้านได้นอ ลำบากจากบ้านได้นอสกิ้งแม่ขอให้ฮักให้ปองดองคนเป็นน้องก็คือกะละดอกอุ่นคนเป็นน้องก็คือกะละดอกอุ่นยาได้สุนนะป้อแอคำหน่อยคอยจ้าลูกทำไมขาดยาเสาหลักจะขาดเงินคนรักเบิ่งกันนะฉันนอนคนโตต้องให้อดทนสุดต่อคนโตต้องให้อดทนสุดต่อคำฝันยังบ่พอรอท่าต่อไป ลูกแกได้พ่อแม่เสียปีมือนี้ล่ะคือรักใจบ่วันไหวพ่อน้อยคำฝันก่อยได้ย่อยจริงคือว่าคำฝันก่อยได้ย่อยจริงคือว่าบ่ต้องรอจัดหน้าจริงแท้แน่นอน เป็นพรที่แสนประเสริฐเป็นพรที่แสนประเสริฐวันนี้ปั๊บเปิดได้เห็นแสงลางๆความเศร้าทุกข์จะละมันมอง ความเศร้าทุกข์จะละมันมองวันนี้กลับมองอสองอนำชี้ทางและลางคำฝันมันเก่าพอนานมันเข้ามันก็เริ่มเป็นจริง นักสู้ชีวิตตัวจริงคือลูกผู้หญิงสาวชาวบ้านนาคนถึงนามันถึงนาปูที่ไหวพ้นมาน้ำตานังไหลยาวไหลยาวคิดเห็นละคำเบาๆพอเบาคิดเห็นละคำไม่เบายักนี้เจ้าบางเด้อฟังบ่เดวิญญาณพอคือกันละฟังบ่เดวิญญาณแม่คือกันวันที่มันเป็นจริงแล้วอย่างกันนี้คุณเจ้าอย่างกันนี้คุณเจ้าโอ้โอ้ แสบบ่เนาะ